สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเราอยู่นะครับผมกราบขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ นะครับผมและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมและกด subscribe เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆมาท่านจะได้รับชมก่อนเพื่อนจะได้ เอฟ ของก่อนเพื่อนเนาะ กราบขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามด้วยนะแล้วก็กราบขอบคุณทุกท่านที่เป็นห่วงน้องหมานะครับผมทักมาส่วนตัวนะอันนี้กราบขอบพระคุณด้วยนะครับผมกระบวนการเอาผิดคนที่ฟันน้องหมากำลังอยู่ในช่องทางทางกฎหมายนะครับผมนะวันนี้ผมจะพามาชมกล้วยไม้อีกหนึ่งตัวที่เป็นตัวท็อปหายากที่สุดผมขายกล้วยไม้มานานมากผมเพิ่งได้มาตัวนี้เลยเรื่องเข็มม่วง นะครับผมซึ่งเป็นไม้ป่าแท้นะ เข็มม่วงนะครับผมดอกแบบนี้เลย เป็นไม้ป่าแท้เมืองร้อนที่ได้มาจากกาญจนบุรีนะครับผมที่ได้มาจากการจังหวัดกาญจนบุรีนะเอื้องเข็มม่วงนะครับ เห็นไหมครับเอื้องเข็มม่วง ดอกสีม่วงสวยนะฮะเอื้องเข็มม่วงถือว่าเป็นกล้วยไม้ตระกูลเข็มที่หายากมากนะครับผม จะไม่ค่อยเจอนะเข็มม่วงกับเข็มเหลืองนี่คือหายากสุดๆนะครับผม ได้มาก็ <coughs> ประมาณนี้ได้มาประมาณหนึ่งมีทั้งติดขอนนะครับผม มีทั้งแบบติดขอนนะคะแล้วก็แบบเป็นต้นให้ไปปลูกกล้วยไม้หน้านี้จะแห้งแล้งหน่อยเนาะ ก็ใบจะเฉาหน่อยเอาไปเพาะเลี้ยงเองนะครับผมตรงนี้เอาไปฟูมฟักเองผมจะจัดจำหน่ายแบบนี้เลยสำหรับเอื้องเข็มม่วงดอกสีม่วงสวยนะครับผมเป็นไม้ป่าเลื่อนดูได้เลยว่ามาจากป่า ของแท้โดยตรงนะครับผมติดขอนมาเลย ผมจะจัดเป็นเซตให้ไปปลูกแบ่งกันไปปลูกซึ่งมันได้น้อยนะครับผมมาดูตรงนี้เลย ซึ่งมันได้น้อยนะ สำหรับแบบต้นแบบนี้ <coughs> แบบต้นผมจะจัดแบบนี้หนึ่งเซตนะครับผมเล็กกลางใหญ่สลับกันไปนะครับผมมันอาจจะไม่สวยมากนะสำหรับไม้ป่าแท้หายาก นะครับผม ไม้ป่าแท้มันหายากนะฮะเขาขายกันอยู่ต้นละสองร้อยครับผมสำหรับเอื้องเข็มม่วงนะอันนี้ผมพูดตรงๆเลยเนาะเพราะผมก็ซื้อมาแพงแล้วกว่าจะได้มาอันนี้ก็กำลังมีช่อดอกเห็นไหมดอกอาจจะยังไม่สวยครับไปถึงคุณบันฟอแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมดอกมันออกแล้ว อันนี้ผมแจ้งให้ทราบตรงๆตรงๆก่อนขอคนที่รับได้และหากำลังหาพันไม้ที่หายากอยู่แบบนี้นะ เข็มม่วงแบบนี้หนึ่งเซตผมจะจัดแบบนี้หนึ่งเซตสี่ต้นนะฮะแบบนี้ไม่ได้ต้นใหญ่นะครับผมบอกเลยซึ่งมันไม่ได้หาง่ายนะแล้วมันเป็นไม้ป่าแท้ หนึ่งเซตสี่ต้นแบบนี้ผมขาย ผมขายห้าร้อยห้าสิบบาทส่งฟรี ห้าร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับผมเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม โทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะครับผม สำหรับใครที่อยากได้ไปสะสมนะซึ่งเป็นเป็นไม้ป่าแท้หายากมากหนึ่งเซตแบบนี้ห้าร้ อยห้าสิบ บาท พร้อมส่งเก็บปลายทางนะครับ หนึ่งเซตสี่ต้นนะ อันนี้สำหรับในส่วนของขอน แบบขอนเราจะคิด เราจะคิดแบบนี้เลย สามขอนเล็กกลางใหญ่แบบนี้นะครับ สลับไปติดขอน สามขอนเล็กกลางใหญ่ นะ สามขอนเล็กกลางใหญ่เนื่องจากมันเป็นไม้ที่หายากและต้องแบ่งกันไปปลูกนะ สามขอนเล็กกลางใหญ่ผมก็จะแบ่งให้ประมาณ <coughs> สามต้นสี่ต้นไปนะครับผมตรงนี้ สามขอนเลยผมขายที่หกร้อยบาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับผม สามขอนนะแต่ถ้าอย่างนี้ก็อาจจะได้ไปหนึ่งขอนแล้วก็เพิ่มไปอีกหนึ่งขอนนะฮะเรานับจำนวนต้นนะ ซึ่งมันหายากครับผมหายากมากขอนใหญ่ๆอย่างนี้ก็ขอนเดียวไปนะครับ <coughs> หายากมากนะผมนับจำนวนต้นนะครับอันนี้ขอคนที่รับได้นะฮะแล้วก็ขอคนที่อยากได้ไม้พันธุ์แปลกๆไปเลี้ยงจริงๆซึ่งมันหายากจริงๆถ้าเป็นไม้ป่าสำหรับเอื้องเข็ม เข็มม่วงนะถ้าเป็นกอแบบนี้ <coughs> เป็นกอแบบนี้ เราก็จะคิดอีกในราคาเพราะผมก็ได้รับมาราคาแพงเหมือนกันครับผม เดี๋ยวนี้คนขึ้นไม้แบบ มันไม่ค่อยมีนะคะคนขึ้นไม้แล้วมันเป็นไม้ป่ากว่าจะเอาลงมาได้มันก็ยากนะครับผม <coughs> กอแบบนี้ผมก็ขายกอละแปดร้อยส่งฟรีนะครับผม กอละแปดร้อยส่งฟรีนะสำหรับเอื้องเข็มม่วง เป็นเซตนะเป็นเซต แบบนี้สี่ต้นเอาให้ดูเลยหนึ่งสองสามสี่สี่ต้นห้าร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งเก็บปลายทางนะครับผมอาจจะ ผมก็อาจจะคะเล็กกลางใหญ่ไปให้เนาะ <coughs> อันนี้จับให้ดู อันนี้เอาสี่ต้น ก็จะคัดไปให้แหละครับ ประมาณสี่ต้นแบบนี้ สี่ต้นห้าร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับผมสำหรับเอื้องเข็มม่วงนะเข็มม่วงหายากครับไม่ได้หาง่ายนะถ้ายังไม่มีใครรับไปผมก็เอาปลูกไว้แน่นอนเพราะว่ามันมันจะสูญพันธุ์แล้วมันได้มาซึ่ง ยากมากกว่าจะได้มาอันนี้ถ้ารับไปแล้วแบบโอ้ต้นเล็กจังนู่นนี่นะจังอันนี้ผมขอไม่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 ขายให้คนแบบอ่าลูกค้าที่แบบติดแบบนี้นะคะซึ่งงานแบบพวกนี้หายากจริงๆผมต้องยอมรับเลยว่างานเข็มม่วงอ่ะมันหายากแล้วผมก็รับมาแพงพอสมควรเหมือนกันแล้วกว่าจะได้มาบางทีค่ากล้วยไม้แพงแล้วต้องมาโดนค่าด่านค่าอะไรอีกหลายอย่างเนาะอันนี้เป็นกล้วยไม้จากไทยนะครับผมอย่างเงี้ยเซตหนึ่งก็เป็นประมาณนี้ เซตหนึ่งสี่ต้นห้าร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะอันนี้ผมแจ้งก่อนเฉพาะเอื้องเข็มม่วงตัวนี้เพราะมันเพราะมันหายากเนาะ ติดขอนผมก็จะให้ไปสามขอน สามขอนหกร้อยบาทสามถึงสี่ขอนนะอันนี้แล้วแต่สามขอนนะฮะ อย่างนี้อ่ะอย่างนี้ถ้ามันเล็กก็สี่ขอน อ่ะ สี่ขอนอย่างนี้ หกร้อยบาทส่งฟรีนะสำหรับงานขอนประมาณนี้เนาะถ้าขอนใหญ่ผมก็จะแซมไปอีกนิดนึงประมาณนั้น ใครสนใจโทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะครับผมหรือ add ไลน์มาได้เลยเช่นกันที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปดสำหรับเอื้องเข็มม่วงนะครับผม เข็มม่วงเรามีจัดจำหน่ายนะครับผมถ้าเป็นกิโลเราผมผมขายกิโลละ สามพัน นะครับผม สามพัน นะฮะงานไม้เบามากขายกิโลไม่คุ้มครับไม่คุ้มเลยเพราะได้มาแล้วแบบตอนแรกผมนึกว่าจะได้มาแบบว่ากอใหญ่พอมาถึงผมเสร็จปุ๊บก็ มันไม้เบา เบาสุดๆไปเลยครับคือเบามากๆนะอันนี้ผมแจ้งก่อนถ้าเป็นกิโลผมขายกิโลละ สามพัน นะครับผมมันเพราะว่ามันได้ขายของแล้วถ้าขาดทุนผมก็ไม่อยากทำเนาะอันนี้พูดตรงๆแต่อันนี้เราจะแบ่งกันไปปลูกนะครับผมสำหรับเอื้องเข็มม่วงสำหรับวิธีการปลูกกล้วยไม้เข็มม่วงเหมือนกล้วยไม้ตัวอื่นๆเลยนะครับผมเหมือนกล้วยไม้ตัวอื่นๆเลยนะฮะก็คือจะเอาไปมัดติดต้นไม้ก็ได้จะติดขอนก็ได้นะครับผมแล้วแต่เลยสำหรับการขยายพันธุ์นะครับผมมันก็จะเป็นเป็นเกาะมาแบบนี้ถ้าติดขอนอันนี้คือธรรมชาติเลย อันนี้คือธรรมชาติของเขาเลยนะครับ ธรรมชาติที่ติดมานี่คือ realistic เลยสมจริงเลยแบบนี้แบบขอนนะอย่างเงี้ยขอนนี้ก็ไปผมก็ปล่อยไปอยู่แล้วเนี่ยหกร้อยพร้อมส่งผมบอกเลยเพราะว่ามันแล้วแต่ขึ้นอยู่จำนวนต้นนะคะ ซึ่งมันหายากเนาะผมแจ้งให้ทราบก่อนขอคนที่รับได้นะครับผมมันก็ไม่ได้น่าเกลียดแต่ที่สำคัญเลยคือมันหายากเนาะ ถ้าสี่ต้นหนึ่งต้น สองต้นสามต้นสี่ต้นแบบนี้ผมคิดห้าร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งอาจจะให้ต้นเล็กไปด้วยอย่างนี้ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะพร้อมส่งเก็บปลายทางโทรมาได้เลยที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปดนะครับผม add ไลน์มาได้เลยเช่นกันที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปดนะสำหรับเอื้องเข็มม่วง งานกอผมมีอยู่แค่หนึ่งกอ สองกอ สองกอมีแค่สามกอเลยสามกอ สี่กอ งานกอมีแค่สี่กอนะฮะโอเค สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะใครสนใจทักมาได้เลยโทรมาได้เลยนะครับผมที่ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปดนะ add ไลน์มาได้เลยเช่นกันเอื้องเข็มม่วงนะครับผมเดี๋ยวก็จะมีเซตติดขอนเข้ามาอีกประมาณ ยี่สิบกว่าขอนนะฮะอันนี้ก็จะมีมาแล้วก็นายพรานบอกว่าไม่ขึ้นหาเอื้องเข็มม่วงแล้วเพราะเนื่องจากข้ามเขาไปหลายลูกกว่าจะได้มาเนาะอันนี้ผมเป็นคน request หาให้นายพรานหามาให้นะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะสำหรับเอื้องเข็มม่วงกล้วยไม้ป่าแท้หายากจัดหนึ่งชุดนะครับผมสำหรับชุดที่เป็นต้นไม่ต้นไม่ต้นใหญ่มากนะครับเพราะเป็นเขาเป็นไม้จิ๋วด้วย หนึ่ง หนึ่งชุดสี่ต้นห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม หนึ่งชุดเป็นขอนสามขอนหรือถ้าเป็นขอนใหญ่ที่มีต้นเยอะก็หนึ่งขอนไปเลยหกร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับผมตรงนี้ ครับและไม้หน้านี้มันไม่ได้แบบมาแบบสวยงามสวยหรูนะคะมันมีเฉาบ้างเพราะมันเป็นไม้ป่านะอันนี้ผมบอกตรงๆเลยขอคนที่รับได้นะครับโทรมาได้เลยที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปดครับหรือ ศูนย์ เก้า สาม สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง โทรมาได้ตลอดเลยนะครับผมคลิปนี้บ๊ายบายครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ